เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆนำชมเล็กซื้อเล็กอยู่นะครับ พื้นที่กว้างนะครับ หลังนี้หลังใหญ่ด้วย พื้นที่ถึง 94 ตารางวาครับ บ้านหลังใหญ่ๆหนึ่งหลัง มีที่เหลือรอบบ้านแล้วก็เทปูนให้เรียบร้อยครับ ไม่เปื้อนไม่แฉะ ยังมีสนามดินเอาไว้ปลูกพืชผักสวนครัวกันได้3ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว มี 1 ห้องครัวนะครับ ห้องนั่งเล่นกว้างขวางมาก แต่ละห้องสวยสะอาดครับ เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานก็ทำให้ครบ ด้านนอกก็เป็นพื้นที่ว่างครับ ใกล้ชิดธรรมชาติ อากาศดีบริสุทธิ์ไม่แออัดไม่วุ่นวาย มีโรงจอดรถให้พร้อมครับ จอดในร่มได้ 2 คัน พื้นที่ใช้สอยตัวบ้าน 160 ตารางเมตรเลยครับ พื้นที่ดิน 92 ตารางวา บ้านเพิ่งสร้างได้แค่ 2 ปีเท่านั้นเอง บ้านพร้อมอยู่ได้เลยครับ บ้านพร้อมอยู่ได้เลย ไม่เปี่ยวไม่กันดารนะครับ ห่างเซเว่นแค่ 400 เมตรเท่านั้นเอง ปั่นจักรยานไปเซเว่น ปั่นมอไซค์ไปกันได้ คุ้มๆครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ แปลงนี้อยู่อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่เขาเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ